ฮะ เจ้าคือสง่างามอยู่แท้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาอีกแล้วค่ะ ก็บ่แจ้งปานใดแต่ก็มาคือเก่า เพราะว่าต้องรีบมาเก็บ เพราะว่าเห็ดนางรม พอเพิ่นได้ใหญ่เพิ่นก็สิใหญ่คักเนาะ ก่อนที่น้ำแข็งสิมาสะงักเพิ่นอีก นี่เห็นบ่ ถ้าเพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดคักพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งหม่องเก่าเฮาที่เฮาเคยเก็บนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ้อคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมคะ เนี่ย นี่มาดามเคยมาเก็บ มันพูดมากทำเพลงไม่ได้จ้ะ ต้องรีบเก็บนะ แข่งกับเวลาเนาะ นี่ โอ้ย แต่เราเกิดแต่ยามใดแล้วนี่ ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ นี่ สั่นบ่ได้กินแล้วเด้อนี่ เห็นบ่ เกิดตอนไหนไม่สำคัญ <laughs> สำคัญว่า เก็บได้ละไป เก็บได้แล้วจ้า นี่ พุ้นนะ มันเกิดหลังอัน ก่อนหิมะมาล่ะแพทว่า บัดทีนี้หิมะละลายปุ๊บ แล้วก็ใหญ่ปั๊บเลยเนาะ แล้วก็เริ่มใหญ่เลย คันเพิ่นเกิดจังซี่นะเพิ่น โอ้ย พุ้นนะ ค่ะ แต่เราเกิดซ้ำนี่แหละ เราบ่เกิดหลายกว่านี้ ไปหาต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ฮอยเฒ่าถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอยเห็ดเฒ่าถิ่มนี่จากมาดาม เพีย โอ้ย พี่น้อง แม่นฮอยเฒ่าถิ่มหรือฮอยผู้ใดมาเล่น หึ นี่ แต่ก็ยังมีอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง เห็ดเฒ่าถิ่ม เพีย เบิ่ง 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 นี่ ป๊าด ติโธ่ นี่ ป๊าด โอ้ย ใจสิขาด ใจสิขาด เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นหยังบ่ โอ้ย เห็ดเต็มอยู่ พี่นา แท้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาเหลือใจคักเด้อ เจ้าเบิ่งซอยข่อยเด้อ เพียนะ เพีย โอ้ย ฮอยอีอันนี้ ฮอยทากเล่นเล่า นี่แหม เสียดายเนาะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ทากเด้อนี่ ทากเล่นจนก่อนเบิดเลยแหม เบิ่ง โอ้ย โอ้ย ทากเลยทาก คือคักแท้ คือสิสนุกกัดกินคักเนาะ บ่ได้มาเบิ่งซะแล้ว มื้อวานนี้ มื้อนั้นน่ะ มาบ่ทัน มันมืดก่อน โอ้ย เพีย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เนี่ยนะ คันทากบ่เล่นเนาะ คือสิคัก คือสิงามคักนี่แหม เอาบ่ได้แล้วนี่ <laughs> ก่อนเบิดเลยจ้ะ เหลือใจเด้ เหลือใจ นี่ ฮอยลาวแห้ง ลาวเหี่ยว ลาวงอ งอถิ่มเบิดเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั่นกัน โอ้ย เทิงต้นไม้เนี่ย ว้าด เทิงต้นไม้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งฝั่งนี่ ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน ไป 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 เทิงต้นไม้พุ้น หลายคัก พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 พุ้นนะ พุ้นนะ ป๊าด เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งเด้อ พุ้นนะ มีปัญหาเอาเล่าบ่นี่ ฮะ พุ้นนะ เต็มอยู่ ป๊าด พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิเอาเพิ่นได้ ฮะ พุ้นนะ โอ้ย เอาไม้ต่อยนะมันก็สิได้ดีบ่นี่ นี่ เรื่องของเรื่องนี่เบิ่ง ถึงเอาไม้ต่อยนี่หล่นลงใส่นี่เบิดเลยล่ะแพทย์ว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี ไม้ก็มีอยู่เด้ บ่แม่นบ่มี โอ้ย ต่อยก็สิหล่นเข้าป่าเข้าดงเบิดทั่วทีปเนาะ ออนซอนนำมาดามบ่พี่น้อง เห็ดเต็มต้นเลย ป๊าด เต็มต้นอีหลีเด้ พุ้นนะ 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 อุ้ย เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย เดี๋ยว หาลายก่อน หาลายก่อน แต่ว่าพุ้นนะ แพทแนมเห็นอีก ไปเอาช่อนั่นก่อน เป็นตาต่อยเอาอยู่เนาะ ต่อยเอาอยู่ เดี๋ยวสิต่อยเอา ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะ เพีย สิใหญ่ให้บ่ล่ะนี่ แม่นได้นี่ นี่ บ่ใหญ่ แห้งไปแล้ว บ่ใหญ่แล้ว ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็เน่า เห็ดแม่เนาะ คราวเดียวเกิด แป๊บเดียว หิมะละลายคราวเดียว แล้วก็เกิดมาแล้ว เดี๋ยวเอาไม้ต่อยกันเด้อพี่น้องจ๋า ไป เอามาต่อยเห็ดกันเด้อบัดนี้เด้อ มาดามตั้งกล้องไว้แบบนี้เด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็น เห็นอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องจ๋า ต่อยแล้วพี่น้อง ต่อยเอาแค่ส่วนหนึ่ง บ่ได้ต่อยเอาทั้งเบิดเด้อจ้ะเด้อ เหลือหลายอยู่ แต่ว่าก็บ่เอาเบิดดอก เพราะว่าที่ต่อยลงมาแล้วนี่ จักสิเก็บได้บ่ได้ มาเบิ่งกัน มาลุ้นกันเด้อ เอาได้ซ้ำเอาแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มา สุดยอดอีหลี เห็ดเต็มต้นเลยเนาะ เพีย เบิ่งติล่ะ พี่น้อง มันบ่มีปัญญาเอาแล้วพุ้นน่ะ มันอยู่ในหนามแหม เอาบ่ได้ โอ้ย เสียดายคัก ต่อยลงมาแล้วก็เสียดายได้บัดพุ้นน่ะ มันในหนามแม่นน่ะ เพิ่นเอาบ่ได้เด้อนั่น โอ้ย นี่ล่ะก็สิว่าบ่อยากต่อย ต่อยลงมาแล้วก็บ่มีปัญญาเอา น่าสิค้างอยู่จั่งซี้ทั้งเบิดเนาะ นี่จ้ะ เพีย เบิ่งๆ ทางนี้ไปตาเอาได้อยู่ ที่มันบ่ลึก เฮาก็เอาได้อยู่ นี่ ได้อยู่จ้ะ งาม งามเหมือนเดิม ก็พอเอาได้อยู่ แต่ก็ถึงสิเอาบ่ได้ทั้งเบิดก็ได้ บ่แม่นว่าเอาบ่ได้ทั้งเบิดเนาะพุ้นน่ะ เดี๋ยวสิถางหนามออกก่อน นี่จ้ะ ผีเงียอย่าเอา <laughs> มาดามไม่เอาผีเงียนะจ๊ะ ใส่ละ นี่ พุ้นนะ งามๆ พุ้นนะ ต้องเอาเด้ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตถางหนามก่อนเด้อ โอ้ย โอ้ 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 พุ้นนะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นนำมาดามบ่ เกิดเป็นคนต้องอดทนอดกลั้น ผู้ใดเพิ่น เอ้า กล้องกลับไปทางใดบุนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ไปแล้ว หมุนลงข่วงลงข่วงกล้องก็ได้ ไปทั่วทีปทั่วแดนเจ้าก็ได้ ไปเอาลายผุ่นปะ นี่ที่เก็บมาได้เนาะ มากัน โอ้ย กล้องไหมคือเป็นแนวนี้ พาผู้เก็บอันนี้ นี่จ้ะ ลำบากลำบนก็ต้องเอาเด้ <laughs> เพีย มันติล่ะ เอาฟังเนี่ย เอาได้ซ้ำนี่ล่ะ อันที่เหลือบ่เอาแล้วจ้ะ มันอยู่เลิกโพดเนาะ บ่เอาแล้วจ้ะ ที่เหลือ ก็ได้หลายเติบอยู่นะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ นี่ ที่เหลือพุ้นนะ พี่น้องเห็นบ่พุ้นนะ อยู่ข้างในพุ้นไหม มาดามคือสิบ่ได้เข้าไปเอาให้เบิ่งดอกเด้อ มันหนามคักแหม แล้วก็ช่อนี่นี่ ช่อนี่นี่ นี่ สิเอื้อมเอาให้ได้เลยนี่ นี่ สิได้บ่ หึ ได้บ่มาดาม หนามคักหนามแน่เด้อนี่ ขอ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาให้ได้ ตัวนี้ อุ้ย เฒ่าแล้วตัวนี้ อุ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าบ่ ก็บ่ทันเฒ่าปานใดนะ โอ้ย เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง เอาได้ซ้ำนี่ไหม จังแล้ว เราก็เริ่มเฒ่าแล้วล่ะ นี่ เริ่มเฒ่าขึ้นล่าแล้วไหม นี่ โอ้ย บ่เอาดอก เบาแล้ว ถิ่มไว้นี่ละ ให้เราอยู่เป็นเสื้อเป็นแนวต่อไปปีหน้าเด้อ นี่ก็ขอน ลางขอนบ่เคยขึ้นก็ขึ้นได้นี่ นี่ขอนนี่บ่เคยขึ้นได้นี่ มาขึ้นนี่ เนี่ย ได้หลายอยู่ ไปเก็บเอาที่เพิ่นนอนบัดนี้ มาบัดนี้สิพามาเสียดายเห็ดนำกันต่อ <laughs> เบิ่งติล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ สร้างแล้วเถาะ เรากรอบแล้วแห้งแล้ว นี่ มันก็เป็นตาเอาได้อยู่ได้ล่ะนี่ เอาตาเอาบ่ บ่เอาดอก พุ้นนะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บฝั่งนั้นอยู่เด้อ เพราะต้นนั้นมันได้เก็บไหม เนี่ย เดี๋ยวสิพาขามไปเก็บอยู่จ้ะ เพราะมันได้ขามมาฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวสิพาเก็บอยู่ ต้นนี้ต้องเอาเลยนะ หรือว่าจะจงไว้ เอาอีกแล้ว จะจงหรือจะเอาเนี่ย เนี่ย หน่อยๆ พี่น้อง เห็ดเต็มอยู่พี่นะ นี่ แต่ว่าเราหล่นมาจากนี่นี่เองเนาะ เราหล่นมาจากหม่องนี่จ้ะ นี่ เห็นบ่คะนี่ สงสัยจะเน่าแล้วแหละ สงสัยจะเน่าแล้วล่ะ นะ ก็เลยเป็นลักษณะนี้ ถ่ายรูปงามๆ ก่อนเด้อ เน่าละไปค่ะ เอาได้บ่ ว้าย บ้านเน่า เอาได้ เอาได้ มันหนักน้ำซื่อๆ พี่น้อง เพิ่นหนักน้ำ อู้ เพีย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพาเขาไปเก็บดีๆ กะต่ากะจอบแต่สิล่มเนาะ เฮ้ย จะแม่นคัก เดี๋ยวไล่เก็บทางนี้ก่อน นี่อีก เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ก่อน ดูให้จุใจก่อน เพราะมีเห็ดอีกอยู่ เรื่องของเรื่องอะ มาเบิ่งมาเสียดายนำกันพี่น้อง นี่จะว่าหล่นถิ่มเบิดนะ ข่อยบ่ได้มีเวลามาเบิ่งซื่อๆ ดอก เนาะ สวยงามจ้ะ สวยงามคือเก่านะ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บค่ะ บอกว่าแล้วตัวเห็ดเพิ่นจะออกอีก เพิ่นบ่ออกส่ำนี้ดอก มันเคยออกเนาะ นี่ เก็บไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง รอบแล้ว แต่ว่ารอบนั้นบ่ได้หลายปานนี้ ก่อนที่หิมะสิมาเนาะ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวเอากะต่ามาเก็บใส่ เก็บกองไว้ก่อน เอากะต่ามาเก็บเอา เลิกงานมาแล้วก็บึ้งมาป่าเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เอาลูกไปส่งแล้ว ทางนี้ดูมีอีกบ่ เน่าละไปคะนี่ เน่าหรือยัง โอ้ย สงสัยจะเน่าแล้วเนาะ บ่เน่ากะ อันทากเล่นจนว่าแล้ว บ่เป็นตากินแล้ว ทากเล่นแล้ว จ้ะ เอาตัวนี้ดีกว่า ไปทางใดเนาะบัดนี้ อุ๊ย พาพ่อแม่พี่น้องบุป่า ป่าดง อุ๊ย พาไปทางใดก็ต้องไปนำกันล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ ถิ่มกันบ่ได้เด้ ลงเรือลำเดียวกันแล้ว พาเฮ็ดหยังก็ต้อง <laughs> มาดามลาวพาเก็บหยัง พ่อพี่น้องก็ต้องเก็บ เก็บนำลาว ทนเบิ่งนำลาวเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ มองไหม อันนี้เน่า เน่าของแท้เลยว่ะเนี่ย กับว่านได้เน่าได้ล่ะ ได้อยู่ แต่ต้นนั้นเน่า <laughs> นี่ อุ้ย ใส่ได้อยู่ จ้ะ ตัวนี้มันหล่นถิ่ม เอาเก็บไป เพิ่นหล่นซื่อๆ เพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอก น้ำมูกก็ไหลแล้วล่ะ ถ่ายรูปงามๆ เลย คันมาช้ากว่านี้บ่ได้กินดีเลยแหละ เฒ่าเลยแหละ สองสามมื้อนี่ไปเลย ถืกฝนหนักพร้อมเนาะ ไคอยู่มื้อนี้ ตัดสินใจมานะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้องตัวนี้มันแพทย์ต้องเรียนรู้การขากล้องนะ แพทย์ต้องเรียนรู้การใส่ ตัวนั้นเน่าจ้ะ แนมบ่เห็นเมื่อกี้นี่ จ่งไว้ก่อน มาเก็บกอนี้บัดนี้ อุ้ย เจ้าคือสวยแท้คะ เจ้าคือสง่างามอยู่แท้ พุ้นนะ สิได้ไปอีกอยู่จุดหนึ่งนะ สิทันบ่ ทันคือเก่าละ มืดก็ไปคือเก่า นี่ก็ยังพาเก็บเห็ดงมมืดเลยเนาะ จ้ะ มาเอาฝั่งนี้ไป ตั้งอันนี้ก่อน เสียดายแต่ตัวที่เพิ่นถืกทากเล่นนะเนาะ จ้ะ งามๆ อยู่ ถืกฝนซื่อๆ แล้วซ้ำน้ำฝน นี่จ้ะ พุ้นนะ สวยไม่สวย ดูเอา โอ้ย จะแม่นอยากหล่นบัดนี้ เก็บยากอยู่เนาะ ใส่ละ อึบ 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 กุมเอา กุมเอา นี่จ้ะ ได้แล้ว นี่พ่อแม่พี่น้อง หมานอยู่เด้อ อย่าว่าบ่หมานนะคะ สวยด้วย หมานได้สวยเหมือนเดิมนะคะ เห็ดของเฮาก็ได้เนาะ ถึงขอนนอน ถึงขอนตอย เต็มกะตาคือเก่า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีก นี่ เสียดายคักเนาะ นี่แหม แต่ว่าตัวนั้นที่เพิ่นเหลือนั่นเอาไว้ กินจนก่อนเบิดเลย กินคักกินแน่เนาะ นี่ ท่านบ่ถืกกินนะพี่น้องเอ้ย หาบเอาบ่ไหวนะคะ อีก ซ้ำแล้วนี่ แกะของออก จะไปเก็บตัวนั้นที่เก็บค้างไว้ใส่กะตาเนาะ ฝั่งนี้อีกตัวนี้ เอ๊ะ ที่เฮาเก็บกัน จ้ะ เก็บที่ค้างไว้ใส่ตะกร้านะจ๊ะ นี่ เลิศ เลิศ เลิศค่ะ เลิศ หวาย เสียงคือดังค่ะ ผู้ใดจุดบั้งกะโพกอันใหญ่ กำลังเก็บเห็ดอยู่ ตาเหลือบไปเห็นหม่องหนึ่งพี่น้อง เกือบแม่นข้อยบ่เห็นเจ้า เกือบแม่นเจ้าได้เฒ่าถิ่ม ไป เดี๋ยวสิพาไปเอา พุ้นนะ มันไปหลีอยู่พุ้นนะ หลีขึ้นอยู่นี่ <laughs> เกือบแม่นเจ้าได้เฒ่า เฝ้าป่านะ งามอยู่ นี่จ้ะ เกือบเจ้าแล้ว เกือบเจ้าแล้ว อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง เห็ดหูหนูกับพ่อเด้อนี่ เห็ดหูหนูก็ออกไหม จ้ะ พัดคุณอีก เห็นไหม งามคัก เนี่ย บ่หลายแต่ว่างาม งามสุดยอดเลย เนี่ย ไม่สวยแต่ว่างามมันจะ เอ้ย ไม่เยอะแต่ว่าสวย บอกแนวใดเนาะ หูใหญ่ดีคัก โอ้ย พี่น้องอีก โอ้ย ปิด นี่จ้ะ โอ้ พอได้เล็มอยู่ตัวละ งามงามงาม ลงตะกร้าไปซะดีๆ ไป ลงตะกร้าไป อยู่นำกัน พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใหญ่พอสิได้เก็บแล้วก็นี่ แล้วแห้งไปเลยแม่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไป คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า ส่ำนี้ก็ฟินแล้วแหละเนาะ เห็ดที่เฮาได้นี่สุดยอดความฟินเลย เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ ว่าแต่ออกป่าแล้วก็หมาน MADAM HED ก็ได้นี่ ได้เห็ดหูหนูงามหนึ่ง นี่ หลายหูเติบอยู่เด้อเนาะ นี่ อุ้ย สุดยอดเลย นี่ อัน รอบนี้ก็รอบนี้สิ เดี๋ยวแม่ตีเพิ่นสิมาเอา เพราะโทรให้เพิ่นมาเอาแล้วเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอากล่องอย่าสั่นดุกดักดุกดักติล่ะ นี่ สวยอยู่นะคะ นี่ อย่าว่าบ่งามเด้อ งามเนาะพี่น้องจ้ะ สงสัยแบตกล่องขากล่องสิเบิด ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM และก็พี่จอยเด้อจ้ะเด้อ คุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กเนาะ สองเอื้อยน้องจ้ะ บ่ได้มานำกันจักเทื่อ อัน เวลาบ่อำนวยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ไปละจ้ะ กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อจ้ะเด้อ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องปลอดภัย สู่ผู้สู่คนเฮงๆรวยๆจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ย งามเห็ดในกระตา MADAM ค่ะ งาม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  ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ